ผมสังเกตดูมันแก่ไปแตกไปแก่ไป
อืม
แต่มันก็ไม่ถีบรุ่นธรรมดาถ้ามาต้นมันเป็นสองรุ่นเนี่ยมันจะเหลือรุ่นเดียวนี่บางต้นสามรุ่นมันก็ยังไม่ถีบถ้าต้นเป็นสองรุ่นเนี่ยถ้ามันมีใบอ่อนนิดเดียวมันก็จะถีบรุ่นแล้ว
ค่ะอ่า
คือหลังจากตัดไปแล้วเมื่อเดือนกรกฎาค
ครับ
มมันก็ออกมาอีกครับตอนนี้ลูกก็เท่าหัวแม่มือแล้วพอขึ้นไปดูบนต้นมันแตกดอกขึ้นมาอีกต่างกันอย่างไร
ครับ
ดูเอาเอง
ดูเอาเอง
ไม่ต้องเขาว่า
ในทุกปีที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จนะเรายังขาดประสบการณ์ผมได้ลองใช้คู่หูตัวนี้รู้สึกว่าผลผลิตที่ออกมาค่อนข้างดีทุเรียนผมปลูกสามรุ่นรุ่นหนึ่งจะประมาณสี่ปีรุ่นแรกประมาณแปดปีรุ่นสองประมาณเจ็ดปีซึ่งก็ให้ผลผลิตแทบทั้งหมดพอใช้แล้วมันเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างลูกเนี่ยลูกประมาณครึ่งโลเนี่ยเราฉีดไปประมาณสี่วันลูกโตขึ้นมาเป็นโลผมเองผมก็แปลกใจเพราะผมพาเพื่อนมาดูเพื่อนบอกว่ามันติดดีแต่จะไม่โตคือภูมันเป่งแล้วก็เปลือกหนา
ค่ะ
นะชาวสวนก็รู้อยู่แล้วนะทุเรียนเปลือกหนาชาวสวนชอบ
ที่เวลาช่วงใบอ่อนรัดอ่อนอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์
เนี่ยตรงนี้ผมว่าไม่รู้ว่ามันเป็นกัธรรมชาติหรือว่าเป็นกัยาตัวนี้ผมสังเกตดูมันแก่ไปแตกไปแก่ไป
ค่ะ อืม
แต่มันก็ไม่ถีบรุ่นธรรมดาถ้ามาต้นมันเป็นสองรุ่นเนี่ยมันจะเหลือรุ่นเดียวนี่บางต้นสามรุ่นมันก็ยังไม่ถีบถ้าต้นเป็นสองรุ่นเนี่ยถ้ามันมีใบอ่อนนิดเดียวมันก็จะถีบรุ่นแล้ว
ค่ะอ่า แนะนำให้อาจารย์ใช้ยังไงคะชุดเนี้ย
ชุดหนึ่งพันลิตรแล้วก็ไม่ต้องไปใช้ตัวอื่น
คู่หนึ่งใช่ไหม ก็ใช้ตัวนี้ไปเลยใช่ไหม
ที่ผมใช้นะผมจะใช้คู่หูยาลาผมอาจจะเปลี่ยนแมลงผมก็จะเปลี่ยนแต่ตัวหลักที่ผมใช้คือตัวนี้
เราจะเห็นเลยว่าทุเรียนเนี่ยตามกิ่งอะค่ะก็จะมีลูกดูแล้วคือมันสวยอะสบายตามากแล้วก็สบายใจด้วยอ่า
อาจารย์เคยได้แบบนี้ไหมเคยเห็นแบบนี้ไหม
ปีที่แล้วลูกกันยาผมลูกขนาดนี้เนี่ยนี้ในปีนี้ยังไม่ได้ทันเท่าไหร่เลยลูกขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นเราเข้ามาแล้วมันเห็นสภาพทุเรียนเป็นยังไงครับ
มันโทรมต้นไม่สมบูรณ์แล้วก็หญ้าอะไรก็รกหมดผมก็มาเห็นแล้วสงสารประมาณหนึ่งปีที่ปรับสภาพพื้นที่ให้มันอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยครับ
แล้วต้นทุเรียนในขณะนั้นที่ท่านบอกเมื่อกี้มันมีอาการคือ
มันก็เป็นแบบธรรมชาตินะครับถ้าเป็นปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางใบนี่ไม่เคยใช้เลยครับ
ไม่ได้ใช้
ครับ
ปล่อยให้ธรรมชาติเลี้ยงมาสองปีเต็มๆแล้วเราดูแลยังไงครับ
ครับ ก็มีทั้งน้องทั้งหลานแนะนำ
ครับ
ให้ผมไปใช้ปุ๋ยทางดินห้าหกเดือน
ครับ
ในสายตาผมเห็นมันไม่ผิดปกติมันก็ยังอยู่สภาพเดิมเพื่อนเลยแนะนำให้ใช้คู่หูขอซื้อมาหนึ่งชุดในราคาช่วงลดช่วงนั้นนะครับซื้อมาแล้วผมก็เอาไปไว้บนหลังตู้เย็นนะ
ครับ ครับผม
หนึ่งปีพอเริ่มขึ้นปีที่สี่ผมก็เริ่มใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะว่ามันเห็นผลพอใช้แล้วมันเห็นผลเออเก่งมาก ต้นใหญ่ใบดกให้มาดูเองเป็นเชิงประจักษ์หนึ่งชุดเนี่ย
ครับ
ได้น้ำพันลิตร
ครับผม
แล้วก็ให้พ่น ให้ทั่วทั้งใบทั้งกิ่งทั้งบริเวณให้รอบนะอย่าพ่นด้านเดียวภายในสิบวันเอ๊ะ
ครับ
ยอดมันเริ่มมานะครั้งแรกนะ
อืม ครับ
ยอดมันเริ่มมา
กี่วันเราพ่นครั้งหนึ่งครับ
ตอนแรกผมครึ่งเดือนถ้าให้ดีที่สุดไม่เจ็ดวันก็สิบวันเพราะว่าผมไม่ได้พ่นเองต้องจ้าง
ก็เลยกลายเป็นว่าครั้งแรกนั้นเราไปเอาครึ่งเดือนสิบห้าวันเลยแต่ว่าสิบวันนั้นเราเห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว
ครับ คือมันอุดมสมบูรณ์อ่ะเป็นต้นไม้ที่ว่าอุดมสมบูรณ์มีทั้งกิ่งทั้งก้านต้นลำต้นโตแต่หลังจากนั้นอ่ะผมได้มาใช้ไอ้หญิงหญิงเกษตรเนี่ยผมก็ต้องวัดสภาพดินด้วย
ใส่ยังไงทางดินครับไหนๆพูดทางหญิงเกษตรแล้ว
ก็ให้อยู่ที่ปลายใบเพราะว่ารากมันจะอยู่ถึงปลายใบ
ครับ
แต่หลังจากที่ฉีดเตคู่หูไปแล้วหว่านปุ๋ยทางใบไอ้ไอ้หญิงเกษตรคือดินเนี่ยคือมันจะมีไส้เดือน
อ๋อ
มีทุกต้นแสดงว่าดินไม่ได้ก็เอาเครื่องมาวัด พี เอช เนี่ยมันก็ปกติ
มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรกับต้นพืชบ้างไหมครับ
ของผมแปลงเนี้ยไม่ได้ฉีดสารเพราะเอาแบบธรรมชาติโรคมันก็มีจำพวกจำพวกโรคแมลง
ไอ้ที่เขาว่าไฟท้องไฟท็อปของเราไม่มีเลย
ไม่มีครับ
ใช้คู่หูเนี่ยเข้ามาก่อนหน้านั้นกี่เดือนครับก่อนที่จะมีผลผลิตอะ
ประมาณเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนก็ก็ถือว่ามาช่วงบำรุงใบ
ครับ
ถูกไหมครับดูแลต้นบำรุงใบ
คือหลังจากตัดไปแล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมมันก็ออกมาอีกครับตอนนี้ลูกก็เท่าหัวแม่มือแล้วพอขึ้นไปดูบนต้นมันแตกดอกขึ้นมาอีกผมก็ให้น้องๆหลานๆมึงมาวัดเราดูที่ว่า
ครับ
ลำต้น
ครับ
กิ่งก้านไอ้กับไอ้ที่ใช้อีกสูตรหนึ่งกับไอ้ที่ใช้
คู่หู
คู่หู
ครับ
มันต่างกันอย่างไร
ครับ
ดูเอาเอง
ดูเอง
ไม่ต้องเขาว่าผมก็เออดีก็ประหยัดมันได้ผลในเชิงประจักษ์
ต้นทุนทางไหนอาจารย์ดูว่ามันถูกกว่ากันครับ
คือถ้าเป็นอาหารเสริมไอ้ตัว คู่หูเนี่ย
คู่หูนะครับ
กับไอ้ตัวที่ผมใช้เนี่ยตัวฝั่งนู้นก็จะแพงกว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้